สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแวร์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย รอยแดงจากสิว มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะแวร์มีอะไรดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะแวร์ขอแนะนำเซรั่ม Amcare ขวดนี้นะคะ เซรั่ม Amcare ขวดนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ เขาเคลมกับแวร์ว่าใช้แล้วนะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รอยแดงรอยดำจากสิวค่ะ ลดสิวนะคะ จะทำให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะช่วยให้ผิวเรานี่นะคะ ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ รูขุมขนนะเล็กลงแล้วก็ผิวกระชับขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่แวร์ได้ลองใช้แล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่แวร์รู้สึกได้นั่นก็คือผิวดูมีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ อิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ริ้วรอยตรงหางตานะคะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะคะ จากการนอนดึกนะคะ และก็จากการดูซีรีส์นะคะ ก็ดีขึ้นด้วยค่ะ รูขุมขนของแวร์นะคะ ก็ดูกระชับขึ้น จุดด่างดำนะคะ ก็ดูจางลงด้วยนะคะ ผิวหน้านี้จะเนียนแล้วก็ดูผิวจะละเอียดขึ้นด้วยค่ะ แถมสิวที่เกิดจากการใส่แมสนี่นะคะ ก็เริ่มยุบลงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าสดแวร์นะคะ แวร์ได้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ ตอนที่แวร์ล้างหน้านะคะ แวร์ก็จะไม่พยายามเช็ดผิวนะคะ ให้มันแห้งมากนะคะ แวร์จะยังให้มันมีน้ำจากการที่เราแบบล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ พอให้มันชุ่มๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวแวร์จะมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ ว่าไอเซรั่ม Amcare ตัวนี้นะคะ มันใช้กันยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือจะบอกว่ากระปุกมันสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เวลามันจะมีฝาปิดอยู่แบบนี้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมของมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีม เห็นไหมคะ เนื้อครีมมันเป็นเนื้อครีมขาวนะคะ เนื้อครีมขาวเลย บางคนจะคิดว่าอุ้ยเนื้อมันเข้มข้นขนาดนี้ เวลาทาแล้วแบบ มันจะหนักหน้าไหมนะคะ ปรากฏว่าไม่หนักนะคะ แวลองทามาแล้วนะคะ เราแต้ม5จุดเลยนะคะ แต้ม5จุด แล้วเราก็เกลี่ยนะคะ ขออนุญาตถอดแว่นนะคะ แล้วเราก็เกลี่ย แล้วเกลี่ยบางๆก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ รอบแรกเกลี่ยบางๆก่อน เกลี่ยให้ทั่วก่อนเลยนะคะ ในรอบแรกนะคะ เกลี่ยให้ทั่วในรอบแรกก่อนนะคะ พอเนื้อครีมซึมเข้าไปแล้วนะคะ รอบที่2นะคะ ให้เราเน้นทาเฉพาะจุดที่เรามีปัญหานะคะ ก็คือกดมานะคะ สำหรับแวร์นะคะ แวร์จะมีปัญหาตรงหางตาหน่อยนะคะ หางตากับ ใต้ตานะคะ มันจะคล้ำ แวร์ก็จะเน้นทานะคะ เน้นทาตรงนี้ไว้ แล้วก็ตรงคางนะคะ ตรงคางมันจะมีรอยสิว แล้วก็ มันจะเป็นรอยดำจากการที่แวร์กดสิวในก่อนหน้านี้นะคะ แวร์ก็จะทาซ้ำเข้าไปนะคะ ในรอบ2นะคะ นี่นะคะ คือจะบอกว่าเนื้อมันเข้มข้นนะคะ เนื้อครีมมันเข้มข้นมาก แต่ เมื่อเราทาลงไปแล้วนะคะ คือ มันจะซึมไวมากนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อันนี้การันตีได้เลยนะคะ ทาไปแล้วมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเสร็จทีนี้เมื่อเราทาเสร็จแล้วนะคะ พอมันแห้งแล้ว เราก็นอนได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นมาล้างหน้าตามปกติของเรานะคะ เพราะว่าเวลาเราทาครีมตอนเราแวร์แนะนำนะคะว่าให้ทาตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวเซรั่มตัวนี้นะคะไปทาตอนกลางวันนะคะ แนะนำว่าให้เราทากันแดดไปด้วยนะคะ แล้วก็ลงตัวครีมบำรุงตัวอื่นๆไปด้วยนะคะ เซรั่ม Amcare นะคะ จะมี 4 สารสกัดหลักเลยนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยดูแลผิวของเรานะคะ 1. BIO M-Protease นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่เสื่อมสภาพของเรานะคะ ช่วยรักษาสิวนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และไม่ระคายเคืองผิวค่ะ 2 นะคะก็คือ alpha arbutin ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็รู้นะคะว่าจะไปช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ โดยตรงตอบโจทย์เรื่องความขาวกระจ่างใสของผิวค่ะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือ B Complex นั่นเองนะคะ ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ อย่างที่ 4 ก็คือ Super C นะคะ ช่วยทำให้ผิวใสขึ้นแล้วก็เนียนนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เป็นไงล่ะคะ สารสกัดดีๆ แบบนี้นะคะ มารวมตัวอยู่ในขวดนี้แล้วนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มีขวดนี้ขวดเดียวนะคะ ก็สามารถฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวของเราได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าทาแล้วนะคะ ผิวไม่บางแน่นอนค่ะ ไม่ไวต่อแสงแดด แล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วยค่ะ เพราะเซรั่ม Amcare ขวดนี้นะคะ ไม่มีสารประหลอด ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบน และไม่มีสารอันตรายนะคะ อย่างไฮโดรควิโนนแน่นอนค่ะ ใช้ดีเห็นผลไว ปลอดภัย และใช้ได้กับทุกสภาพผิวด้วยนะคะ แวร์จะทิ้งช่องทางการติดต่อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แวร์ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ